ครับสวัสดียามแลงครับพ่อแม่พี่น้องครับเบิ่งเนี่ยเขานะครับ งามคักงามเนี่ยสุภาพฟาร์มครับ พิกัดกะบ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โอ้ยม่าน ลมข้าม่านนี่มันดีลมใส่น้ำครับพี่น้องเด้อ ลงไปนี่ท่วมหัวเฮาเลยดิครับ สูงคัก งามคักงามเนี่ย น้ำ คอกงัวไหลลงครับนี่ เวลาฝนตกมาแล้วมันก็สิสะล่างลงไปไหมไหลลงไป ครับ งามครับ ให้ให้นี่บ่ต้องใส่ใส่ปุ๋ยยากเลย ถ้าฝุ่นจริงว่าก็พอแห้งละครับ <coughs> นี่ครับพี่น้องอ่ะ สาวน้อย แดงดีครับอยู่ผู้เดียวตาเลี้ยสวนสัตว์ตรงนี้ เศร้าห้องแล้วพี่น้องมันกินหญ้าไหม หิวซะแล้วตั้งลาเนี่ย กินหญ้ากรอบๆนี่ดี นี่ครับลงละ หูดีจับได้ไปได้ครับ ความสูงก็สิร้อยยี่สิบบวกลบแล้วล่ะเจ็ดแปดเดือน เอาไปเลี้ยงไว้ท่อมาพี่น้องเด้อเปิดราคาไว้เจ็ดพันห้าเนี่ยครับ ราคาส่งราคาพร้อมส่งส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับพี่น้องเด้อ นี่ ผมว่าพ่อเลี้ยงพ่อท่อมอยู่ล่ะ แข้งขามันใหญ่ดียาวดีกระดูกใหญ่ดี สีใหญ่ขึ้นแม่อยู่ลูกงัวใหญ่ลูก แม่นี่ร้อยห้าสิบบวกเนาะ เบิ่ง นี่ครับเล็บเหยียดซักเจ็กดี เครื่องนี่ได้เครื่องดำแดงแหละครับเครื่องอม ครับ คนดีอยู่มีเรื่องย้อนอ่อนตัวนี่ดี นี่ครับ <laughs> กินยาแล้วล่ะ เป็น เป็นงัวคอกใหญ่งัวคอกนี่ตั้งสิบกว่าตัวนี่ครับ ปล่อยนอนเกียกขี้เกียกหยัง ดำดำรอ แข้งรอขารอ สวงรอเบือรอเรื่องนี่มันหยังอะขี่เด้ครับขี่ติด คอกดีๆเอาไปเลี้ยงคัดซีสวีวันหลอกก็เลี้ยงมั่งพี่น้องนี่รอขากับมีห้อย ตลอดจักน้อยรอคอขานี่ ถือคอกรถ แก้วเนาะ หางก็ถึงลวดน้ำจักน้อย งัวปล่อยเนาะ ดียังมันหูดีจับแต่ไปได้อยู่หรอกตัวหนึ่งเขาไก่ไปได้เลย มาอยู่ผู้เดียวเสียวไว้เหมือน ห่อนห้นเสียกแล้วจังแล้ว นี่ ดีอยู่ผู้เดียวแรงเนี่ยมันจะห้องไง นี่ เปลี่ยนดอกบ้างแล้ว มาหูห้นนี่เสียกจังแล้วหญ้าก็สิบ่กินแล้ว นี่ก็ถือว่าได้อยู่กินหญ้าอยู่ เจ็ดพันห้าครับอ่ะ ส่งให้ฟรีพร้อมพี่น้องเด้อ พ่อเลี้ยงพ่อเจ็บพ่อต้อมอยู่ดอก งามดีอยู่พวกว่า แค่นว่ามันเชียงดี ไปนี่ก็ ใส่เมาเอาก็ได้ก็บ่ใส่ก็ได้ครับ พอมันหูอยู่หัวยังดอก เวลามันได้จักขวบปียังซ้อนเข้าก็ได้ กินอย่างงอกๆดีพอ เจ็ดพันหาส่งให้ฟรีแถวอีสานครับ ถ้าเกิดขอเป็นสายใกล้ๆบ้านนะครับ ใจร้ายก็ว่าอยากแลนไม่อยากไปแล้วล่ะครับล่า มันบ่คุ้มค่าเสียน้ำมันน้ำมันกินเบิดครับ ราคางัวซ้ำนี่ก็สิ แลนไปส่งเบิดน้ำมันหอสองพันสามพันมันก็บ่เหลือหยังแล้วครับลูกแก่ก็ดี นั่นล่ะ คิดเบิ่งสั่นล่ะครับ ราคาสูงหลายตัวไปพ่อได้ค่าตัวนั้นตัวนี้ใช้กัน ก็สิพ่อได้เหลืออยู่เดิ อันนี้ก็แลนตัวเดียวจังซี่ก็มันไกลหลายมันก็บ่ได้เหลือหยังแล้วครับ มันกินเบิดครับ พี่น้องทางไกลเลยเขตอีสานก็โทรมาอยู่ครับพี่น้องทางลพบุรีก็ได้ ถามอยู่ เอาส่งเท่าใดเท่าใดอยู่ก็ก็เลยไปจักเท่าใดก็คิดไปซ้ำนั่นแหละครับพี่น้องเด้อ เลยไปร้อยโลสองร้อยโลก็ คิดเกินไปนั่นแหละเลยเขตอีสานไปครับนั่นแหละ คิดโลละสิบห้าบาทครับพี่น้อง ร้อยโลก็สิพันห้าสองร้อยโลก็ดี สามพัน ครับ แล้วแต่ระยะไกลๆครับ เพราะฉะนั้นมันก็ ผู้เรียนผู้ไปผู้ไปส่งมันก็บ่เหลืออย่างครับ นั่นแหละมันไกล คือผมว่าล่ะน้ำมันกินเบิดครับ อ้าวครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณที่รับชมคลิปช่องยูทูบสุภาพฟาร์มนะครับ มันเล่นไปเพื่อความบันเทิงครับมักกะจังโทรหาครับ ครับผมครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมครับ